เก็บเอาไว้สาก่อนอย่าฟ้าวทิ่มอ้ายไปอย่าไปไส อยู่กับอ้ายจะข้าวได้บ่ เฮ้ย จำเนื้อไม่ได้ <laughs> เอ่อรายได้ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากครับจากจากมวยต่อยมวยห้ายกก็อัพขึ้นมาหลายเท่าเลย
แค่นี้ก็ได้ อื
ใช่
ม
ชื่อเสียง <laughs> ส่วนชื่อเสียงก็ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อืมแต่ได้แต่ได้คือคือแฟนของเราเนี่ยก็คือตองนั่นเองเนาะแล้วพี่อยากจะถามว่าแบบรายได้หลักๆเนี่ย <coughs> ตองเอาไปเท่าไหร่ครับ
โอ้
หันหน้าหนีเลย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
หันหน้าหนีก่อนเลย
ตองมีอะไรจะ defend ตัวเองไหม
ก็ ก็เอาไปแต่เราไม่ได้ไปใช้ต้องไม่ไปใช้คือเอาไปแบบเอ่อจัดสุจัดสรรจัดส่วนให้ให้เฉยๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักมวยอ่ะจะแบบว่าไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรเหมือนที่เราสัมภาษณ์นักกีฬาที่ผ่านๆมาอย่างเมืองไทยเห็นไห่มเขาให้ภรรยาเขาเก็บเป็นไงเขาก็เลยชีวิตดี
อ๋อ อืม ใช่ใช อืม แล้วก็แบบชีวิตดีใช่ไหม
<laughs> อันนี้เหมือนแก้ตัวให้ตัวเองอยู่เลย <laughs> คือแบบคือนักมวยเขาไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรสมมติว่า
ครับ
ส่วนใหญ่นักมวยมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยซื้อเสื้อผ้าซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออตองก็แบบเอามาแบบเก็บไว้ให้แบบว่า
อืมอืมอืม
ใช้แบบสิ่งที่มีประโยชน์เออ
อืมเป็นคำตอบที่ดีมากจริงหรือเปล่าบีม
ดูดีปะ
ก็จริงครับ
ได้แค่พยักหน้า
พูดให้แบบจริงแบบชัดเจนหน่อยดิเออ
จริงก็ ผมไม่รู้จะชกมวยมาผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรเนาะว่าก็เหมือนแบบแบ่งให้ครอบครัวดูแลครอบครัวแล้วก็แบบถ้าอยู่กับผมเฉยๆมันก็เป็นเงินแบบเป็นเงินเป็นเงินแบบอยู่เฉยๆครับ
อืม เป็นเงินเย็นที่แบบไม่ได้เอาไปลงทุนหรือต่อยอดอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
สำเร็จเร็วเกินไปได้สัญญาเร็วเกินไปเรารู้สึกยังไงกับตอนนั้นบ้าง
อืม
จริงๆผมก็รู้สึกว่าผมสำสำเร็จอ่าเร็วเกินไปจริงๆผมคุยกับเขาตลอดว่าแบบตอนผมมาชก อ่าเอาตั้งแต่ห้ายกเลยคือ
อืม
แบบเขาแบบให้ผมขึ้นชั้นปุ๊บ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 ใครผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้มาต่อยกับพี่กุหลาบดำอะไรเงี้ยแบบชื่อเขามันสูงมากเขาเป็น
อืม
ตอนนั้นกุหลาบดำได้ยอดมวยด้วยเนาะ
ระดับ เอ่อระดับยอดมวยอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาประกบมาให้เจอผมผมดันไปชนะเขาอีกปุ๊บ <laughs> มันก็เลยแบบอ่าพอพอผมชนะเขาได้ประมาณไม่ถึงปีครับวันเข้ามาพอดีผมก็ได้เข้าวันแบบมันต่อเนื่องเลยครับ
อืม อื ม อืม
แล้วก็ไปได้สัญญาวันพอดี
เหมือนกับขึ้นรถไฟขบวนหนึ่งเลยเนาะ
เหมือนเหมือนว่าเป็นเป็นคนโตไวอ่ะพี่แฟรงค์เหมือนแบบว่าไอ้สิบหกสิบเจ็ดเงี้ยคนเรายังน้ำหนักไม่มากใช่ไหม
อืม อ่า
นี่เขาก็แบบไปร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจอแต่คนคนแบบเก่งๆตัวใหญ่ๆก็เหมือนแบบ
ตัวใหญ่ขึ้นตัวเก่งขึ้น
ดังไวอ่ะ
ยังไงตอนนั้นใครจีบใครก่อนครับ
ก็ก็จีบผม
ตองผู้ชายคนนี้ทำไมเราถึงชื่นชอบและเราเข้าไปจีบเขาก่อน
คือไม่ได้จีบขนาดนั้นปะ
<laughs>
ไม่ไม่ได้ไปพูดแบบเสียหายเลยอ่ะ
มันคือจีบกับไม่จีบสองอย่าง
ใช่ใช่
เออ
คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหยอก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 แบบน่ารักเด็กน่ารักตอนนั้นเด็กน่ารักก็หยอกคือตองรู้จักเออยอดภูผามาก่อนพวกแชมป์โรทูวันอะไรเงี้ยเด็ดดวงเล็กยอดภูผาแล้วเขาเป็นเพื่อนกันเขามาจากค่ายเดียวกัน
เออ อ๋อ อ๋อ อืม อืม
มันชงไงมันชงไงประมาณแบบเฮ้ยพี่เนี่ยไอ้นี่แต่ก็บอกว่าเออดีอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเขาแบบ
อืม
เก๊กอะแอ๊กแอ๊กก็แบบว่าพอพอตอแบบไปหยอกอะก็ทำแบบทรงนิ่งยิ้มบ้างตอนแบบเฮ้ยไอ้นี่มันต้องมันต้องแบบเข้าใจไหมพี่แบงค์แบบว่าแบบว่ามันไม่เล่นด้วยอะเออตองก็แบบแต่ตองก็แค่แค่
อ่า อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า
เข้าทักไปคุยทักไปอะไรอย่างเงี้ยมั้งเออแล้วก็แบบเออได้ได้คุยกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ด้วยความพยายามของตองทำให้ผู้ชายคนนี้มาอยู่กับเราได้สำเร็จ
เออ เออ
แล้วปัจจุบันคบกันมากี่ปีแล้ว
<laughs> จะสามปีแล้ว
ใช่จะสามปีแล้ว
จะสามปีแล้วเนาะอืมแน่นอนว่าโอเคก็เป็นช่วงแรกๆของวันที่เราเจอกัน
อืม ใช่น
ใช่ไหัม
กกีฬายังน้อยไงพี่แฟรงค์
นักกีฬา
ถ้ายังถ้ายังเยอะนะ
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นล้อ
<laughs> หมายความว่าไง
ล้อเล่นล้อเล่น
มันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้แบบตัวของบีมแบบสำเร็จได้มาถึงขนาดนี้เป็นเพราะคนข้างๆเราหรือเปล่า
ชงชงชง
ก็ คนข้างๆด้วยครับก็เขา support ผมนะทุกอย่างเลย แบบหาหาสิ่งดีๆให้ตลอดครับแต่
อืม
มีบางบางมีดื้อบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยจริงๆที่เขาอุ้ยเยอะเยอะเลยแบบมีเขาจัดการให้ทุกอย่างครับหมายถึงว่าแบบ
อืม
ผมเหมือนผมเหมือนตัวผมเองอาจจะไม่มองเห็นว่าผมขาดเหลืออะไรแต่แบบเหมือนเขาเติมให้
อ่า อื
<laughs>
มตองรู้สึกยังไงฮะ
ดูดีว่ะ <laughs> ดูดีเลยอ่ะ
เออเขินไหม
เออ
เกินตรงเนี้ย
<laughs>
คือเธอต้องพูดให้มันดูดีกว่านี้
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
เออ แบบ ทุกคนต้องแบบว่าวิทำไมมันสุดยอดจัง
โอ้ บีมบอกเริ่มเริ่มเลือดขึ้นสมองแล้วตอนนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเอาจริงๆนะถามเลยนะถ้าบีมไม่มีแฟนไม่มีแฟนเป็นตอง
เออ
จะเปลี่ยนไปขนาดไหน
คำถามดีคำถามดีพี่แฟรงค์
อู้ ผมว่า ผมอาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้
อืม
แต่เหมือนเราเราตัดเหมือนผมตัดสินใจว่าแบบเออตัดสินใจแบบ ทำตามเขาดูอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ดีครับมันก็ดีเลยดีเลยอ่ะ
อืม ซึ่งแบบตองเอาจริงๆเวลาที่เราคุยกันเนี่ยก็มีนักมวยหลายๆคนที่เขาบอกว่าแบบพอมีผู้หญิงที่ดีเข้ามาในชีวิตเราดูแลเขาดีอะไรเงี้ยเออการที่เขาได้รับการดูแลจากผู้หญิงคนนึงทำให้เขาสำเร็จได้ขนาดเนี้ยอ่ะในฐานะที่เราเป็นแฟนของนักกีฬาที่สำเร็จมากๆคนหนึ่งตัวของตองอ่ะเวลาแบบดูแลเขาตองดูแลบีมเรื่องอะไรบ้าง
โอ้ คือถ้าแบบคนที่เป็นเพื่อนตองอ่ะจะไม่ได้มองว่าตองเป็นแฟนกันอ่ะเมื่อมองตองเป็นแม่อะแบบแบบเหมือนเป็นพี่สาวหรือเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม เออ
ด้วยความที่แบบเออตองสนิทกับนักมวยเนาะพี่แฟรงค์แล้วก็แบบบ้านทำค่ายมวยมาก่อนเออแล้วเรา
อืม อืม
คือตองอาจจะเข้าใจทั้งแบบ หัวหน้าค่ายมวย
ครับ
นักมวยแล้วก็เราเคยต่อยมวยอีกอะไรอย่างเงี้ยคือตองแบบ
อ่า
บางทีอ่ะเราบอกถ้าเราบอกคนอื่นอ่ะคนอื่นจะแบบเอ้ยดีจังเลยดูแลแบบบอกเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแฟนกันอ่ะพอบอกอ่ะมันจะมีความแบบอะไรบางอย่างที่แบบอู้ทำไมต้องมาสั่งทำไมต้องมาบอกอะไรเงี้ยแต่ตองทำให้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม
อาหารการกินโภชนาการอะไรเงี้ยอาหารการกินแล้วแบบว่าพอเราอยู่ในวันอะเนาะเราก็แบบคุกคีนักมวยค่าน้ำอะไรเงี้ยสำคัญมาก
อืม อืม
สมมติคนอื่นโดนเงี้ยเราก็ไม่อยากให้แบบเออแบบแบบคนของเราโดนอะไรเงี้ยใช่ไหมต้องดูแบบการกินการซ้อมฟิตเนสโภชนาการ
เข้าใจ อืม อืม
ชุดชุดเวลาแบบต่อยขึ้นชกมวยคือแบบทุกคือทุกอย่างเอาอย่างนี้ดีกว่าวันวันมีหน้าที่แค่ซ้อมมวยกับนอนอย่างเดียว
อื้อหือจริงจริงไหมครับบีม
จริง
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 จริงแบบแค่แค่สะพายกระเป๋าไปซ้อมมวยกลับมาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยกินข้าวก็มีข้าวอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องก็สั่งข้าวให้ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะพี่แฟรงค์
อืม อืม
อืมรักนะจุ๊บจุ๊บ
ไม่เอามันดูไม่ไอ้นี่เลยมองตากันได้ไหม
โอ้โห
มองตากันเร็ว
รู้แล้วทำไมอยากให้เกิด อี พี นี้ขึ้นมา พี่แฟรงค์มันเขินนะเนี่ย
ก็นี่ไงนี่คือโอกาสที่ดี
ตาเนี่ย รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้โหทำไมแค่รักนะจน
โอเคจริงใจมาก
<laughs> เขินมากนะครับผม
มิลลีอ่ะเขามีโปรเจกต์ทำร่วมกับแฟร์เทคแล้วเขาก็จะชกมวยอีกอ่าแล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยชอบชื่นชอบมวยก็เลยแบบว่าอยากสปอนเซอร์นักกีฬาคนหนึ่งนักมวยคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาสปอนเซอร์แรมโบ้เล็กแล้วก็
อื ม อื ม อืม อ่า
เขาก็ชอบสุดๆนะดูมวยแบบแบบชอบชอบจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเออมามาดูมวยแบบ
ใช่ อืม
จริงๆอ่ะต้องว่าเป้าหมายเขาอ่ะไม่ได้อยากจะสปอนเซอร์เราขนาดนั้นอ่ะแต่คือเขาอ่ะ อยากซึมซับมวยจริงๆอยากรู้ว่ามวยเป็นไงเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่แบบจะเข้าอยู่
อืม จะมีโอกาส
ในค่ายมวยอ่ะไปกินอยู่ในค่ายมวยนอนในค่ายมวยอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อืม อืม
เออ
แต่แต่พี่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของว่าแบบเขาไอ้นี่นะพี่ว่าดูว่ามิลลีเนี่ยเขาเป็นคนจริงจังเรื่องมวยด้วย
ใช่
ถูกไหมเขาต่อยแฟร์เทคไฟไฟแรกของเขาในชีวิตน่ะเออในตอนนั้น
ใช่ ไฟแรกเขาต่อยดีกว่าตองอีกอ่ะ
เออ <laughs> ตอนนี้เราจับฟูอีกเหรอ
ก็ ก็คนพูดถึงเขาเยอะว่าแบบนี่ไฟแรกจริงปะเนี่ยใช่ปะแล้วหัวเข่าอ่ะอะไรนะเอ็นฉีกเหรอ
อืม
เอ็น เอ็น
อื
เธอต่อยได้ขนาดนั้นอ่ะเออ
ม เออแล้ว
มิลลีนี่ไม่ธรรมดานะอย่างชาวเน็ตบางคนไม่รู้จักใช่ไหมเหมือนแบบคนในโซเชียลไม่รู้จักเพราะว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องอ่ะระดับอินเตอร์เลยอ่ะคือ
อืม ระดับโลกเลยแหละ
ระดับโลกต่างประเทศคือแบบไม่มีใครไม่รู้จักมิลลีนักแรปเปอร์ต่างประเทศคืออยากมา
อืม อืม
featuring ทั้งหมดเลยอย่างแจ๊สสั่งหวังอ่ะ
อืมอืมอื
เออยังชอบจังเลยบอกว่าโอ้ระดับระดับ
ม
global อ่ะมามาแบบเข้ามาแบบ
อืม
ชื่นชอบใน ONE Championship เออ support นักกีฬาเราไม่ไม่ใช่แค่แรมโบ้เล็กคนเดียวนะมิลลีก็แบบเหมือน
อืม อืม
support ตะวันฉายนาบิวซูเปอร์บอลหลายคนมันก็บอกว่าอืมเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดี
อืม ใช่ซึ่งตัวของมิลลีเองเนี่ยถ้าเกิดพี่แบบพูดอีกนิดนึงก็คือเขาเป็นคนที่ชอบมวยไทยมากแล้วก็แบบเขาเป็นคนโปรโมทวัฒนธรรมไทยให้กับคนทั้งโลกได้รู้จัก
ซอฟต์พาวเวอร์เนาะ
ซอฟต์พาวเวอร์มากๆในเรื่องของ Mango Sticky Rice ข้าวข้าวเหนียวมะม่วงล่าสุดพาเอ่อตัวใครนะเอ่อ
ใช่ บัวขาวปะ
บัวขาวไป บนรายการด้วย
ใช่ใส่เกงมวยด้วย
ใช่ใส่กางเกงมวยด้วยและล่าสุดไปของอลีเชียคีด้วยซึ่งพาแบบ
ถูก
วัฒนธรรมไทยของเราไปรู้จักในทั่วโลกค่ะการร้องเพลงให้มิลลีเขาได้เห็นหน่อยไหม
คนไทย เออโชว์โชว์เผื่อแบบมิลลิ
จะร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงอีสานได้นะ
สักเพลงหนึ่ง
ไป featuring ได้
ใช่คือหลายคนอาจจะไม่รู้บีมเนี่ยเป็นนักร้องคนหนึ่งเลยแหละ
นักร้อง
เก็บเอาไว้ สา ก่อนอย่าฟ้าวทิ่มอ้ายไป อย่าไปไส อยู่กับอ้ายจะเข้าได้ บ่ เฮ้ยจำเนื้อไม่ได้
แค่นี้ก็ได้
ซุปเปอร์เล็กกับยูกิโยสะ
อืม
วิจารณ์หน่อยวิพากษ์วิจารณ์หน่อย
<laughs> ผมก็ยังยังยังเชื่อเชื่อพี่ซุปเปอร์เล็กอยู่
อืม
ถ้าพี่เขาแบบ เอาแปดสิบเปอร์เซ็นต์พอกันร่างกายอ่ะความเป็นมวยเขาดีอยู่แล้วครับมัน
อืม
ระดับปรมาจารย์อยู่แล้ว
อืมแล้วเราคู่เอ่อพี่น้องโอกับรถถังชิงแชมป์ไฟเวทแชมป์ว่าง
จริงๆผมผมก็เชียร์ทั้งสองเลยจริงๆผมก็รู้จักกับพี่ทั้งสองเลย
ครับ
ผมว่า พี่รถถังก็เป็นนักมวยที่ใช้หมัดได้ดีนะแต่ว่า
อืม
พี่น้องโอก็มีโอกาสเหมือนกันพี่น้องโอก็แบบเขาก็แบบราชันฆ่าไม่ตายนะก็
อืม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 
แล้วก็แบบ อาวุธมาใช่ครับ
เป็นไฟที่ยิ่งใหญ่ อืมโอเคครับ
แล้ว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 ตัวเองล่ะตัวเองตอนเนี้ยก็คือพูดถึงแฮกเกอร์ตี้ใช่ไหมแต่ก็มีคน แบบในโซเชียลเนาะประกบอยากให้เจอกับ คนที่มาแรงมากตอนเนี้ยอับดุลลากับ
อืม
กุหลาบดำก็มาแรงตอนเนี้ยเออรู้สึกยังไงกับที่แบบโซเชียลประกบประกบอย่างเงี้ย
โซเชียลประกบเราจะต่อยอะไรไม่
ไม่ไม่ไม่ถึงว่าประกบว่าแบบเขามองว่าเราแบบน่าเจอไงเออ
อยากให้เราเจอกัน
<laughs> อ๋อก็ได้ได้ครับผมตอนนี้ผมเจอใครก็ได้
อืม ครับผม
อันนี้ต้องอยากรู้พี่แฟรงก์ก่อนก่อนจะต้องอยากรู้ไม่เคยถามเลยตอนตอนชกกับกุหลาบดำฮะตอนกุหลาบดำสามยกอะเขาเก่งมากเลยนะเก่งมากแบบขนาดต่อยกับฟิลิเป้โลโบอะ
ได้ อ่ะได้อ่ะได้ได้ได้อ่ะ อืม
กำหมัดซ้ายฟิลิเป้โลโบยังแบบยัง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 อย่างเงี้ย
มัน มันอยู่ที่การแก้เกมนะ การแก้เกมมากกว่าผมว่า
อ
แล้วกุหลาบ
ืม
เขาเราเขาเราก็รู้ว่าเขามีแค่หมัดซ้ายเราจะให้เขาต่อยทำไม
ดำหนักจริงไหม ไม่แล้วเขาหนักจริงไหมตอนตอนตอนต่อยอะ
<laughs> หนักจริงหนักจริงผมต่อยห้ายกด้วยผมเดินขึ้นเรือไม่ได้เลย
หนักจริงใช่ไหม โอ้โห
ตอนนั้นผมตอนนั้นผมอายุสิบเก้า
ไปต่อยที่ไหน
เออ
ใช่ครับ
เดินขึ้นเรือไม่ได้คือยังไงอ๋อ
ผมโดนเตะขา
โอ้โห
บอกไว้นั่งนั่ง
กระดูกโหเหมือนเหล็กเลย
อื
แข็งจริงแข็งจริง
ม
อืมแล้วแล้วสมมติว่าถ้าเขาให้เจออับอับดุลลาเงี้ยคนที่เกาะมองซุปเปอร์เล็กอะ เจอได้ไหม
อืม จะได้
จริงเหรอ
เขาปากดีตั้งดับซ่าทั้งไหน
อืม <laughs>
ตัดออกค่ะตัดออกอันนี้
ไม่เป็นไรมันก็
เออ
ตีตีตีเหล็กตั้งตีตอนร้อน
พูดได้อ่า
เออ
เออถูกต้องครับผม
เออ
สามารถรับชมคลิปเต็มของ The One Podcast ตอนที่ ยี่สิบเก้า แขกรับเชิญ แรมโบ้เล็ก ได้ทาง Facebook One Championship Thailand นะครับ สามารถที่จะมีตอนใหม่ๆ รับชมได้วันจันทร์ทุกวันจันทร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครับ